ฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจากความรักเราจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ จะพาทุกคนไปดูการตรวจสุขภาพร่างกาย สิบ ขั้นตอนนะคะ ซึ่งการตรวจสุขภาพร่างกาย สิบ ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แพทย์นะคะ จะเป็นการวินิจฉัยโรคนะคะ และก็แพทย์จะทำหลังจากการสอบถามประวัติผู้ป่วยแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งการตรวจสุขภาพร่างกายเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากทำแล้วเกิดความผิดปกตินะคะ ก็ควรที่จะได้เข้าการพบแพทย์ทันทีนะคะ เพื่อไม่เกิดอันตรายในภายหลังนะคะ แล้วก็คนที่จะพาทุกคนเนี่ยไปดูการสาธิตก็จะมีขนมจีนแล้วก็จะเป็นบีบีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการตรวจสุขภาพร่างกายสิบขั้นตอนนะคะ ซึ่งเราก็จะหา location กันนะคะ เดี๋ยวพื้นหลังก็จะเป็นตึกของเรานั่นเองนะคะ นี่เลย สวยมาก <laughs> ต่อไปนะคะ คนที่จะมาเป็นคนสาธิตให้เรานะคะ คนแรกที่จะเป็นผู้ป่วยก็คือจะเป็นบีบีนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่จะเป็นผู้ตรวจนะคะ ก็จะเป็นขนมจีน ในเมื่อพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ท่าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะยื่นแขนออกไปสุดค่ะ พร้อมกับคว่ำมือลง แล้วก็จะกางนิ้วทุกนิ้วออกค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการตรวจดูสิ่งสกปรกตามซอกนิ้วมือนะคะว่ามีคราบโคลนหรือมีอะไรติดหรือไม่ถ้ามีก็ควรที่จะล้างมือนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สองค่ะ โดยจะทำถัดต่อจากท่าแรกนะคะ ก็คือจากท่าที่เป็นคว่ำมือนะคะ ก็จะเป็นหงายมือค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการตรวจเล็บแล้วก็ผิวหนังค่ะว่าตามซอกเล็บนะคะมีสิ่งสกปรกติดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ผิวหนังนะคะมีผื่นหรือตุ่มคันขึ้นหรือไม่ถ้ามีนะคะควรที่จะพบแพทย์ค่ะแล้วก็หายาทานะคะ
ท่าที่สามนะคะ เราก็จะงอแขนพับข้อศอกขึ้นค่ะ แล้วจึงนำมือนะคะแตะที่เปลือกตา พร้อมกับดึงหนังตาลงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเหลือกตาขึ้นด้านบน และก็จะกรอกตาไปทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการดู ดวงตานะคะว่าผู้ป่วยนั้นมีขี้ตาติดอยู่หรือไม่ หรือว่ามีอาการคันตา ตาแดงหรือเปล่า ถ้าผู้ป่วยมีอาการตาแดงนะคะ ก็จะเกิดอาการอักเสบค่ะ ควรที่จะพบแพทย์นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สี่ค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะดึงคอเสื้อลง ถ้าเสื้อที่มีกระดุมนะคะ เราก็จะปลดกระดุมเม็ดด้านบนสุดเม็ดแรกออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยหันทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะดูบริเวณรอบๆ
ท่านี้นะคะจะควรสังเกตในเรื่องของผิวหนังหรือลักษณะคอโตนะคะ ซึ่งผู้ป่วยบางคนอาจมีลักษณะคอโตอาจทำให้เกิดเป็น มีลักษณะของไทรอยด์โตได้นะคะ ถ้าผู้ป่วยมีลักษณะนี้ควรที่จะควรที่จะแนะนำและให้ไปปรึกษาแพทย์นะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่ห้าค่ะ โดยถ้าเป็นนักเรียนหญิงเนี่ยเราก็จะใช้มือขวานะคะปาดผมไปทางด้านขวา พร้อมกับหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ ส่วนถ้าเป็นนักเรียนชายนะคะ จะหันไปหน้าไปทางด้านซ้ายเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่หกค่ะ โดยที่เราจะเปลี่ยนฝั่งนะคะ จากเมื่อกี้เราทำไปทางด้านขวา แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นปาดผมไปทางด้านซ้ายค่ะ พร้อมกับหันหน้าไปทางด้านขวา และส่วนถ้าเป็นนักเรียนชายนะคะ เราก็จะหันหน้าไปเฉพาะทางด้านขวาเท่านั้นค่ะ
ในท่านี้นะคะจะเป็นการสังเกตบริเวณใบหูนะคะว่า เอ่อหูมีอาการเป็นหูน้ำหนวกหรือไม่ หรือบริเวณหูมีแผลหรือน้ำเหลืองโตนะคะ บริเวณหูนะคะ แล้วก็สังเกตบริเวณเส้นผมค่ะว่ามีเหาหรือมีรังแคสิ่งสกปรกติดที่เส้นผมหรือไม่นะคะ ถ้าหากเกิดอาการผิดปกตินะคะ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์ทันทีนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่เจ็ดค่ะ โดยการที่เราจะให้ผู้ป่วยนะคะ กัดฟันบนและล่าง เพื่อที่ว่าเรานะคะจะได้เห็นเหงือกด้านบน พร้อมกับเห็นฟันด้านล่างได้เต็มที่ค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการสังเกตบริเวณริมฝีปาก แล้วก็ดูว่าริมฝีปากนะคะ มีแผลที่มุมปากหรือไม่ หรือมีอาการปากเปื่อย และสังเกตบริเวณใบหน้านะคะ ผิวหนังที่บริเวณใบหน้าค่ะ ถ้าหากมีอาการผิดปกตินะคะ ก็อย่างเช่น เอ่อเหงือกมีอาการบวมหรือเป็นน้ำหนองนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้ควรที่จะไปพบแพทย์แล้วก็ปรึกษาแพทย์นะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่แปดค่ะ โดยการที่เราจะให้ผู้ป่วยเนี่ยอ้าปากพร้อมทั้งแลบลิ้นยาวค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยร้องเสียงอาค่ะ พร้อมทั้งเอนศีรษะไปทางด้านหลังเล็กน้อยค่ะ
อา ท่านี้นะคะจะเป็นการสังเกตลำคอค่ะ ข้างในลำคอนะคะ ก็คือว่าผู้ป่วยมีอาการฟันผุหรือเจ็บคอ คอแดง หรือคออักเสบนะคะ แล้วก็ควรสังเกตว่ามีแผลภายในช่องปากหรือไม่ หากช่องหากแผลในช่องปากนะคะ มีอาการแดงหรืออักเสบนะคะ ก็ควรที่จะพบแพทย์ค่ะ แล้วก็ควรสังเกตบริเวณจมูกนะคะ ว่าเยื่อบุจมูก แล้วก็ว่าผู้ป่วยมีอาการไอหรือมีน้ำมูกหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดผู้ป่วยมีอาการผิดปกติดังนี้นะคะ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ หรือปรึกษาแพทย์ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่เก้าค่ะ โดยสำหรับนักเรียนหญิงนะคะ เราก็จะให้แยกเท้าห่างออกจากกันประมาณหนึ่งฟุตค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะให้ดึงกระโปรงขึ้นเหนือเข่า ส่วนถ้าเป็นนักเรียนชายนะคะ เราก็จะให้นักเรียนชายเนี่ยแยกเท้าออกจากกันประมาณหนึ่งฟุตเท่านั้นค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการสังเกตความผิดปกติของรูปร่าง แล้วก็ การโก่งงอขาของผู้ป่วยนะคะ และฝ่าเท้าของผู้ป่วยค่ะ และผิวหนังที่บริเวณหัวเข่านะคะ ว่ามีความสกปรกสิ่งสกปรกติดอยู่ที่หัวเข่าหรือไม่นะคะ ถ้ามีสิ่งสกปรกก็ควรที่จะอาบน้ำทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าสังเกตเห็นความผิดปกติ การโก่งงอขาของผู้ป่วยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะแนะนำให้ผู้ป่วยไปปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์นะคะ
และท่าสุดท้ายคือท่าที่สิบนะคะ โดยการที่เราเนี่ยจะให้เด็กนักเรียนหญิงและก็เด็กนักเรียนชายนะคะ อยู่ในท่าที่เก้า จากนั้นให้กลับหลังหัน พร้อมกับเดินไปข้างหน้าประมาณ สี่ถึงห้า ก้าวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กลับหันหน้ามา พร้อมกับเดินเข้ามาหาผู้ตรวจค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการสังเกตความผิดปกติของรูปร่างค่ะ แล้วก็สังเกตความโก่งงอของขานะคะ น่องแล้วก็ฝ่าเท้าของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังต้องสังเกตตรงบริเวณข้อพับนะคะว่ามีสิ่งสกปรกติดหรือไม่นะคะ ถ้ามีก็ควรที่จะทำความสะอาดแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ หากเกิดความผิดปกติที่ฝ่าเท้าหรือรูปร่างขาโก่งงออย่างนี้นะคะ ควรที่จะขอคำปรึกษาแพทย์ค่ะ แล้วก็ไปพบแพทย์นะคะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสรุปการสรุปแล้วก็ทวนการตรวจร่างกาย สิบ ท่าค่ะ โดยท่าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะยื่นแขนออกไปด้านหน้า พร้อมทั้งคว่ำมือลงนะคะ แล้วก็กางนิ้วออก ท่าที่สองนะคะ เราก็จะทำต่อจากท่าแรกนะคะ ก็คือจากคว่ำมือเนี่ย เราก็จะทำเป็นหงายมือค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สามท่าที่สามนะคะเราก็จะใช้มือเนี่ยพับข้อศอกเข้ามา หลังจากนั้นก็จะเอามือเนี่ยไปแตะตรงเปลือกตานะคะ พร้อมทั้งดึงเปลือกตาลง แล้วก็กรอกตาขึ้นด้านบนด้านล่าง หันทางซ้ายแล้วก็หันทางขวาค่ะ ท่าที่สี่นะคะ แล้วก็จะใช้มือเนี่ย ในการดึงคอเสื้อออกให้กว้างค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้ดูบริเวณลำคอค่ะ จากนั้นเราก็จะหันไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แล้วก็ท่าที่ห้านะคะ
ท่าที่ห้านะคะ จะเป็นการใช้มือเปิดผมไปด้านหลังหูนะคะ ท่าที่ห้าจะเป็นการเปิดผมไปด้าน ไปหลังหู แล้วก็หันหน้าไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ท่าที่หกจะเป็นต่อเนื่องจากท่าที่ห้าเลยค่ะ ก็คือเราจะทำสลับกันก็โดยที่เอามือซ้ายนะคะ เปิดผมไปทางด้านหลังหูและหันไปทางขวาค่ะ ส่วนท่าที่เจ็ดนะคะ จะเป็นการ ยิ้มยี่ฟันนะคะ ให้เห็นปากและบริเวณเหงือกค่ะ ส่วนท่าที่แปดนะคะ ก็จะเป็นการแลบลิ้นออกมานะคะ และเอนศีรษะไปทางด้านหลังเล็กน้อย เพื่อที่จะได้ ตรวจบริเวณช่องปากแล้วก็เยื่อบุโพรงจมูกนะคะ ท่าที่เก้านะคะ จะเป็นการสำรวจบริเวณหัวเข่า และก็รูปร่างความผิดปกติของขานะคะ ส่วนท่าที่สิบนะคะ ก็จะต่อเนื่องจากท่าที่เก้าเหมือนกันค่ะ ก็คือจะการเป็นการหันหลัง แล้วก็ตรวจขาบริเวณขาหนีบนะคะ แล้วก็การโก่งงอของขาค่ะ แล้วก็น่องนะคะ ถ้าสังเกตในคลิปดีๆนะคะ ตอนที่ตรวจร่างกายก็จะเห็นได้ว่า บีบีจะพูดตลอดว่า ถ้าสังเกตเห็นความผิดปกติของผู้ป่วยนะคะ ก็ควรที่จะแนะนำผู้ป่วยให้ปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์นะคะ หาก ผู้ป่วยทราบแล้วว่าร่างกายของตนนั้นผิดปกติแต่ไม่ยอมไปทำการรักษาหรือปรึกษาแพทย์นะคะ อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆ จาก สิบ ขั้นตอนที่พวกเราแนะนำกันไปนะคะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติแล้วก็นำไปตรวจสุขภาพร่างกายกันได้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมทานผักผลไม้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็จากที่ดูมาถ้าดูจากต้นคลิปจากแสงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแสงของเราลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอัดตั้งแต่เช้าไม่ใช่
เป็น
เราอัดตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ ก็ ใช้เวลาตอนนี้ก็ดูจากข้างหลังก็คือมืดแล้วเนาะ ก็พวกเราก็ต้องขออภัยเรื่อง
แสง
แสงกันด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้พวกเราเนี่ยทำคลิปอะไรออกมาดีๆ ให้สาระความรู้อีกก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านกันเนาะ
สำหรับวันนี้
แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ้าไม่ไหวแล้วพี่มันวันนี้พวกเราสามคนนะคะ จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนโอ้ยมันยากอ่ะ
มันไม่
ไปดูการตรวจสุขภาพร่างกาย สิบ ขั้นตอนนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะคะ ซึ่งการตรวจสุขภาพ สิบ ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นการตรวจวินิจฉัยของแพทย์อีกอย่างหนึ่งนะคะ แพทย์จะทำหลังจากสอบประวัติของผู้ป่วยแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้มันกลับกล้องตรงไหนเอ่ย <laughs> มันกลับกล้องตรงไหนเอ่ย กลับตรงไหน กลับไม่ได้ใช่ไหม
กลับไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอันนี้คือดีมากนะ
กลับไม่ได้
อันนี้กลับคือดีมาก
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะ คนที่จะมาเป็นคนที่จะ โอ๊ย
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่แปดค่ะ โดยการที่เราเนี่ยจะให้ผู้ป่วยนะคะ เอาใหม่ และท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าที่สิบค่ะ โดยการที่เราจะให้เด็กนักเรียนหญิงและก็นักเรียนชายนะคะ ยืนอยู่ในท่าที่เก้า หลังจากนั้นนะคะ เขาพูดใช่ไหม
อะไรล่ะเอาไว้
เอาเอาใหม่ เอาใหม่
<laughs> จากสิบขั้นตอนที่เราอธิบายมานะคะ มันไม่ง่าย